งวงช้างงวงช้างแน่ๆเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆวัยรุ่นหลงป่าทุกคนนะครับ ตอนนี้แอดมินกำลังจะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 10:23 นาทีนะครับ วันนี้ขึ้นสายมากเพราะว่าแอดมินตื่นสายนะครับ ก็ไม่มีเหตุผลอื่นนะครับ <laughs> นอกจากตื่นสาย เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แต่แอดมินชำระเงินค่าเข้าแล้วก็ขึ้นด่านไป เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ bye bye go go เจอกันครับเพื่อนๆ
คุยเรื่องเอ็มดี
ตอนนี้เราก็ถึงกิโลเมตรที่ 18 แล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นทางโค้งขึ้นนะครับ เราก็ขับรถไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยของคนและสัตว์ป่าครับ จุดนี้เป็นจุดที่ช้างป่าเดินผ่านบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำวังบอนครับผม ทั้งช้างโขลงพี่เดียวหลับก็จะขึ้นจุดนี้เป็นประจำนะครับดูร่องรอยครับนี่ครับพูดยังไม่จบเลยครับเพื่อน จะเห็นว่ามีร่องรอยช้างโขลงเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะรอยแบบประมาณวันสองวันที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรามีสิทธิ์เจอเขานะครับเพื่อนตอนนี้ หรือไม่ก็เย็นๆของวันนี้นะครับเนี่ยครับรอยอยู่กลางถนนหรือว่ารอยใบไม้ อันนี้เป็นรอยช้างโขลงนะครับ ช้างป่าสามารถปีนขอบถนนได้นะครับเพื่อนๆขอบสูงๆเขาก็ปีนได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินให้ดูรอยนะเนี่ยรอยขี้ก็มี รอยเดินยาวเต็มถนนเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ
เพื่อนๆครับ พอเราขับรถมาถึงสะพานน้ำตกเหวนรกนะครับ เราสังเกตไปที่ซ้ายมือ แอดมินก็มองเห็นงวงช้างยื่นออกมาจากป่านึกว่าลูกบวบนะครับ ลูกบวบลูกใหญ่มาก แอดก็กลับรถนะครับ แล้วก็จอดรถห่างเขาไกลมากๆเลยนะครับ ประมาณ 300 เมตร ก็เดินกลับมาตรงจุดที่เขาอยู่นะครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ เป็นช้างพลายนะครับเพื่อนๆอุ้ยพี่โวยวายสวัสดีครับพี่โวยวายไม่ได้เจอกันนานเลยครับ สบายดีหรือเปล่า เพื่อนๆครับแอดมินเจอพี่โวยวายครับ เป็นช้างพลายตัวที่หาตัวยากมากๆเลยครับผม ตอนนี้พี่โวยวายได้ข่าวว่ามาอยู่ในโขลงแม่ด้วนนะครับ ตามโขลงอยู่ แต่ตอนนี้โขลงไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แอดมินเดาว่าโขลงต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ตอนนี้พี่โวยวายก็เดินออกมาจากป่า ช่วงเกือบเที่ยงเพราะว่าแอดมินขึ้นประมาณ 10 โมงกว่ามาถึงตรงนี้ขับมาเรื่อยๆก็เกือบเที่ยงนะครับ พี่โวยวายเดินเข้าป่าไปแล้วยังเหลือช้างอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ ยังไม่หมดนะครับ มีงวงออกมาอีกแล้วทางด้านซ้ายมือ ลุ้นว่า จะเป็นช้างพังหรือว่าโขลงแม่ด้วนหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ออก แต่ว่าดูแวบๆก็น่าจะเป็นช้างพลายเพราะว่าเห็นงาขาวๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครตามพี่โวยวายออกมา ถ้าเราเจอช้างแบบนี้นะครับ เราอย่าไปหยุดรถหน้าเขาโดยเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆ เพราะหนึ่งแหละเขาจะไม่ออกสองอันตรายมากๆนะครับ เราก็ต้องหยุดรถห่างๆ ถ้าอยากถ่ายรูปนะครับ
รถมาเนี่ย
แอดมินแนะนำว่าควรถ่ายระยะไกลแล้วใช้เลนส์ซูมเพื่อความปลอดภัยอู้มีรถมาพอดีเลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เป็นโค้งนะครับ หากเราใช้ความเร็วแล้วก็หากมีช้างโผล่ออกมาแบบนี้เบรกไม่ทันแน่นอนครับ เห็นไหมครับ พี่ตะแบกน้อยมองตามเลย อ๋อลืมบอกไปครับ ช้างที่กำลังออกมานี่คือพี่ตะแบกน้อยครับเพื่อนๆ เขากำลังตามโขลงแม่ด้วนอยู่ สวัสดีครับพี่ตะแบกน้อย เจอกันทุกวันเลยนะเราช่วงนี้
เดินลงแน่เลย
หล่อมากดูหูครับพี่ตะแบกน้อยเป็นช้างที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็
บอกแล้ว
หน้าตาหล่อเหลาเอาการมากครับ เนี่ยครับ เขาเดินมาสง่างามมาก เดินออกมาเนี่ยครับ จังหวะที่แอดมินแล้วจุดที่แอดมินอยู่ก็คือ ห่างจากช้างมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าอย่างน้อย 50 เมตรนะครับ เพราะว่า ถ้าระยะเวลาที่เขาวิ่งมาหรือเดินมา เขาเข้าถึงตัวเราเร็วมากๆเลยครับผม แต่ดูอารมณ์พี่ตะแบกน้อยตอนนี้ดูหน้าดูตาดูหูกระดิกหางกระดิกนะครับ เขาอารมณ์ดีมากๆ พี่ตะแบกน้อยน่าจะได้เข้าหาสาวแล้วก็อารมณ์ดีนะครับผม นะครับกระดิกหางแต่ว่าเรามาดูกันต่อว่าเขาจะเดินไปไหนครับ หันหน้าเข้าป่าไปแล้วพี่ตะแบกน้อยน่าจะเข้าป่าแน่ๆเลย ไปไหนครับพี่ตะแบกน้อยรอแอดด้วย
เข้าแล้ว
<laughs> สักพักหนึ่งหลังจากที่เขาเลี้ยวขวาตรงสะพานเหวนรกนะครับ สงสัยพี่ตะแบกน้อยจะหิวน้ำ ตอนนี้มายืนดื่มน้ำอยู่ข้างลำธารน้ำตกเหวนรกนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกมุมในฝันของแอดมิน แล้วก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่อยากได้มุมนี้ชอบมากๆเลยครับ พี่ตะแบกน้อยกินน้ำอย่างสบายใจนะครับ ไม่พูดไม่จากับใครเลย กินน้ำปัสสาวะ <laughs> ไม่ใช่ ดื่มน้ำไปแล้วก็พี่ตะแบกน้อยก็ทำธุระส่วนตัวไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตาม คนหลงป่านะครับ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้นะครับ วันนี้พี่โวยวายและพี่ตะแบกน้อยมาสวัสดีเพื่อนๆคนหลงป่าทุกคนนะครับ หวังว่าจะชอบนะ แต่ว่า แอดว่ามีลุ้นอีกนะครับ เพราะว่าช้างพลาย2ตัวนี้อยู่ด้วยกัน ไม่ธรรมดาซะแล้วต้องมีอะไรสนุกสนุกเย็นนี้แน่เลยครับ เราอาจจะเจอโขลงแม่ด้วน แล้วก็อาจจะเจอสมาชิก ก็ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปของคนหลงป่านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ